ใจเย็นพี่เดินไม่ได้ทำไมผมเดินไม่ได้วะขาขา ขาล็อกขาพิการ เอ้ย ไม่ได้มาตรงนี้นานเลยนะเนี่ยผมไม่ใช่ไม่ได้มาเลย แค่มาชมนกชมไม้ไอตัวนก ไอ้ นกอะ ถุยอะนี่เสาเสาขายนี่นี่เสานี่ นี่เสาเล็บยาวของเรานะ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมว่ามันไม่กินเพนท่านะแต่ว่า ไม่กินก็ดีแล้วแหละ แต่ว่าทำไมกับมันดีก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยมันติดบั๊กเนี่ย ทำไงติดบั๊กวะเองตัวใหญ่ขนาดนี้ ฮะ ทำไงติดบั๊ก นี่นะโลกของไดโนเสาร์บางทีมันก็ ง่ายนิดหน่อยนะอ่ะ แล้วก็ อย่าทำคำนะอ๋อไม่ใช่แฮะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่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 ตัวนี้ไอ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่เล็บยาวนะนึกว่าตัวเนี้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะผมว่าผมผมว่าเห็นมันอยู่นะ ไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ เฮ้ย ว่ามันไม่น่ารอดแล้วแหละ มันน่าจะสูญพันธุ์แล้วนะ ดูจากรูปลักษณะการ ที่ผมมองไปอ๋อยังอยู่นะเออยังอยู่ยังอยู่ เอ้ยไม่ได้เจอนานเลยเล็งไว้นานแล้วไอ้ตัวเนี้ย อุ้ยเยอะนะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะใช้ได้ แล้วแค่ว่าผมจะล่อมันยังไงนี่แหละ มันกินอะไรอะพวกเนี้ย กินอะไรเป็นอาหารพวก เม็ดข้าวปลาหรือเนื้อ มันกินนะผมต้องหาอะไรให้มันกิน เองกินอะไรพวก ข้าจะได้ผสมพันธุ์เองถูก ย่อด้วยอ๋อเป็นมิตรนะ <laughs> ย่อภาษาเกมมานี่พวกมานี่มานี่มานี่ เออ ปั๊บ คำรามคำราม โอเคโอเคโอเค แล้วก็ผมต้องล่อมันเฉยๆอะ แต่ว่าปลาไหลปลาปลาซ่อนนี่นี่ไม่ผมไม่เอานะ เดินไปดิ เอา ไม่เดินอีก เอ้ยปล่อยให้เก่งตูดขนาดทำไมไม่มา เอ้ยอ่ะทุบให้ทุบให้ เปิดทางมันอีก ธรรมชาติพังหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม มันกินเลยลูกโชว์กิน เนี่ย What the hell อะไรน่ะเดี๋ยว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  ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมมันทีโพสผมแล้วผมก็ตายเลยในระยะสบีห้าบล็อกอะ ห้าบล็อกแล้วนะไม่ห้าบล็อกดิสิบสิบหรือเจ็ด น้อยกว่าสิบบล็อกอ่ะเรียกว่ามันทีโพสผมตายเลยฮะ อะไรจะกันเกมขาดขนาดนั้นอะ อะไรอ่ะ โอ้ยมันทีโพสผม น่าเกรงขามน่ากลัว เนี่ยสมที่ผมจริงๆที่ผมอยากจับมันนะฮะบอกเลยว่าจับปุ๊บ แสบหนักแน่ แต่ผมผมอยากเลี้ยงมันแฮะ เอาไงมันดีเนี่ย มันจะเลี้ยงยากเลยอะฮะ ไม่ได้เลี้ยงยากดิ ขอสลับคำได้ไหมอะ ลากมายากมากลากคอมันเนี่ย ต้องใช้อะไรเดียว เอาเชือกเหมือนจะได้อยู่มั้งเชือกเหรอ เชือกอยู่ที่ผู้ช่วยสวยสี อยู่ที่ผู้ช่วยปะไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวไปทางไปหาดูแต่ไหนก็เดินมาเที่ยวแล้ว เที่ยวนี้ก็ ใช้คันเบ็ดแล้วกันนะ ลองล่อมันดูไอ้พวกเนี้ยพอมันโดนน้ำก็พิการทางขาทีนะพิการทางมือด้วย เรียกว่ามันจะสายยับยับยับเลยแหละ น่ากวนน้ำโคตรเลยพวกเนี้ย เราต้อง ลากมันลงน้ำฮะ เออวิธีแก้ปัญหาคือลากมันลงน้ำนี่แหละพวกเนี้ย มานี่พวกเองทั้งหลาย มาพร้อมอยากโดนน้ำหรือยังไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันเชียวนะ อยู่ไหนแล้ว อืมโอเคอยู่ที่ฝั่งนู้นเลยฮะ โคตรไกล อะไรจะไกลได้ขนาดนั้น โอ้ยนกนก นู่นโอ้ย อืมโอ้นกบินสมจริงมาก เองบินได้ไงวะแหกกฎฟิสิกส์ชัดๆ มันตีรัศมีโคตรไกลเลยเร็วผมผมจะหนียังไงไม่รู้ ไอ้ปลาอีกแล้วเหรอ ยังมายังมาขอข้าวอีกเนาะ เอ้า วัด อะไรวะผ่านคนอื่นนี่หว่า นักเลงปะเนี่ยฮะ